ทีม
ชมรมคนเพาะนกกระยางชมรมคนเพาะพันธุ์นกกระยางจังหวัดสตูลค่ะ
วันนี้คอสเพลย์เป็น Levi Ackerman นะคะและไททันยักษ์มักคุมาอามีน และซาซาเบลล่าจากเรื่อง Attack on Titan ภาคสี่ขอเสียงปรบมือค่ะ
เอาถูกข้าศึกล้อมไปหมดแล้ว มันอยู่ตรงนั้น จังหวะนี้แหละ ทุกคนปลอดภัยนะ
หัวหน้า ดิฉันนำกำลังเสริมมาแล้วค่ะ
นี่นะเหรอสิ่งที่นายเห็นนะบลูทูธ ซาชา
เฮ้ย
โดนยิงจะเป็นรูเลยไม่นะ
ที่เป็นรูน่ะไม่ใช่ซาชา
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่เป็นโดนัทมีไส้ฟาร์มเฮาส์ที่อัดแน่นด้วยไส้คัสตาร์ดครีมแสนอร่อย
อ่ะ จริงด้วยสินะครับ
ขนมปังนี่นะ
เขาสดจากเตาทุกวันนี่กะจะเอากลับไปกินที่เกาะเลยเหรอ
ก็ในกำแพงมีแต่ขนมปังแห้งๆนี่คะ
เธอก็แค่หิวจนไม่มีแรงเหรอ
เอาละในเมื่อมีแรงแล้วก็ลุยกันต่อ
เย้
แล้วก็ อย่าตายซะละ
ฟาร์มเฮ้าส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
จงถวายดวงใจซะ
รับทราบครับ
และนี่นะคะก็คือพวกเขาค่ะชมรมคนเพาะพันธุ์นกกระยางจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งวันนี้ มากับไททันอามีนมาตัวใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะเฮ้ยเขาวิ่งไปไหนกัน เรามาดูกัน